ไอเทมที่ช่วยพัฒนาตัวเอง EP 2วันนี้ขอเสนอ pokeball ก็นี่นะครับจะเป็น pokeball ครับผมฉันจะเป็นโปเกมอน master ให้ได้เลย <laughs> คุณซื้อมาแต่ละอย่าง มีประโยชน์ทุกอย่างเลยนี่หว่า บางคนอาจจะมองว่ามันไม่มีข้อดีนะแต่จริงๆเนี่ยเจ้าบอลชิ้นนี้เนี่ยมีข้อดีครับข้อดีของมันคือเราสามารถกดปุ่มตรงกลางขึ้นมาได้ Yellow ด้วยหลังจากที่เปิดเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยครับผมก็จะเป็น feel pokeball เลยนะครับที่เราเนี่ยจะมีโปเกมอนข้างในออกมาเลยมาแชมป์ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ ผมขอโทษที่เล่นเลยอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับอาจจะเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์เป็นรูปโปเกมอนอย่างนี้เราสามารถดีดโปเกมอนได้ครับ